นี่ทำอะไรคะ
เอ่อวันนี้นะคะเราจะมา ต้มกุ้งแห้ง
ไหนไหนดูเขาดูกุ้งอ่ะ อันนี้กุ้งสด
กุ้งสดที่ตักมาเลยนะคะ
ไปตักเองใช่ไหม
ตักมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ มา
จากไหนตักจากบ่อ
ตักจากบ่อกุ้งแห้ง
ดี
บ่อกุ้งเอ๊ะ
บ่อกุ้งแห้งถูกแล้ว
ด่าเออ
นี่นะคะ แล้วก็
แล้วก็ใส่อะไรเอ่ย
จะใส่เยอะเดี๋ยวมันไม่สุก
มานะ
แล้วก็ใส่
อืม
เราก็จะต้มไว้นะคะ
ดูควันนะครับดูควันนะ
ถ้าสดๆพ่อกินหัวคุณรีบไปกินหัวใช่ไหม
เอาน้ำราด
เอา
น้ำราด
อี
นี่นะคะ แล้วก็จะเอาน้ำราดนะคะ ตรงที่ไม่โดนนะคะ
อะไรนะเนื้ออะไรนะที่เขาแล้วก็เอาแค่น้ำราด.